Richman Shop ร้านเติมเกมที่ผมแนะนำผมเองก็เติมร้านนี้ นอกจากเติมเกมถูกแล้ว ร้านยังรับผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือนด้วย มีเกมมากมายหลากหลายให้คุณเลือกเติม อย่าลืมแวะไปเติมที่ Richman Shop เรามีคอยสำหรับส่วนลดแทนเงินสดในครั้งต่อไปให้คุณด้วยนะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะทัตสึมากิ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ออกแบบมาให้เล่นเกมง่ายครับไอเรื่องของ damage เนี่ยมันจะมีตัวที่ผมมองว่าสามารถทำได้สูงกว่านี้อยู่นะครับแต่การที่คุณจะสามารถเล่นตัวนี้และทำ damage ได้สูงหรือว่าได้แรงเนี่ยคุณสามารถทำได้ง่ายกว่าตัวละครตัวอื่นครับเหตุผลหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สองข้อครับก็คือน้องสามารถที่จะโจมตีไปด้วยแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยได้เมื่อน้องใช้ ulti หรือแปลงร่างครับและเหตุผลอีกหนึ่งอย่างก็คือน้องเป็นตัวโจมตีระยะกลางครับย้ำห้ามตีระยะใกล้ต้องตีระยะกลางเท่านั้นครับทำให้โอกาสที่คุณจะโดนเท้ามันยากและด้วยความที่เกมนี้เราจำเป็นต้องดูท่าหรือว่าดู action ของศัตรูยิ่งเราถอยห่างออกมาถ้าไม่ห่างจนเกินไปอะนะคุณจะสามารถเห็นได้ว่าศัตรูกำลังจะออกท่าอะไรแล้วคุณจะตัดสินใจหลบหรือไม่หลบดีครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะน้องไม่มีพวก skill อะไรต่างๆที่เป็นการหลบหรือว่าเคาน์เตอร์เลยนอกจากการกดหลบด้วยตัวเองและใช่น้องไม่มี iframe iframe ก็คือ invisible flame หมายความว่าคุณไม่สามารถจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับไม่มีไอการที่คุณใช้ท่าไม้ตายแล้วแปลงร่างเนี่ยคุณแค่หยุดเวลาเฉยๆไม่ได้ iframe เวลาก็หยุดด้วยนะเออผมขอ disclaimer ไว้นิดนึงก่อนนะครับพอดีผมชินครับไอที่ผมชอบพูดท่าไม้ตายแต่จริงๆนั้นมันคือแปลงร่าง skill สามนะครับอ่ามันคือ skill สามนะส่วนคลิปนี้ผมพูดเป็นท่าไม้ตายเดี๋ยวคลิปต่อไปผมแก้ให้ผมอัดไปแล้วผมไปฟังย้อนหลังส่วนในท่าไม้ตายจริงๆคือตัว T นะเอาเป็นว่าถ้าผมพูดท่าไม้ตายที่มันเป็นแปลงร่างกับท่าไม้ตายแบบพิเศษอ่ะเออแม่งคือ skill R ขอโทษครับเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องระบบกาชาเกมนี้ก่อนเพราะว่าหลายคนยังใหม่อยู่นะครับเกมนี้เนี่ยกาชาจะการันตีอยู่ที่หกสิบ roll คุณได้ เอส เอส อาร์ แน่ๆแต่ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ทัตสึมากินะครับถ้าเกิดว่าคุณกดไปแล้วตัวแรกไม่ใช่การันตีว่าตัวต่อไปเป็นทัตสึมากิแน่นอนนะครับซึ่งมันก็จะมีตัวตั๋วอันนี้ที่สามารถใช้แทนได้เช่นเดียวกันโดยคุณจะสามารถซื้อตั๋วได้ตรงนี้นะครับก็คือตัวแพ็คคูปองสมัคร limited ซึ่งผมซื้อไปแล้วผมมารู้ทีหลังอ่ะ you know ผมก็เลยมีตั๋วสะสมไว้อย่างที่คุณเห็นผมกดสดโง่มากแต่โชคดีที่ผมเติมเงินกับร้าน Richman Shop ผมก็เลยไม่เจ็บหนักเพราะว่าราคาแพ็คอ่ะมันถูกกว่าเติมเองเยอะมากๆก็ใครสะดวกก็อย่าลืมแวะไปสนับสนุนสปอนเซอร์ผมนะครับและอีกจุดหนึ่งที่คุณจะสามารถหาได้เหมือนกันก็คือตัวแพ็คเร่งเติบโตทัตสึมากิครับตรงนี้จะให้ยี่สิบแผ่นยังไงมันคุ้มค่ากว่าการที่คุณไปซื้อตั๋วสดแน่ๆครับแล้วก็จะให้ตัวแผ่นอาวุธของน้องแต่ว่าเป็นแค่ระดับ เอส อาร์ นะพร้อมกับของเลื่อนขั้นน้องมาแบบสเบิ่มเฮิมถึงขั้นห้าเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหกก็มาหมายความว่าคุณเปิดแผ่นนี้คุณสามารถไปได้ถึงหกเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดทองถ้าเทียบมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบ เพชรของเกมอื่นนั่นแหละครับแล้วทีนี้ไอ้ทอง limit หนึ่งวันเนี่ยคืออะไรคุณสามารถกดใช้ทองแปดทองก็เทียบกันแล้วเท่ากับแปดสิบแทนที่คุณจะกดครั้งหนึ่งสองร้อยหกสิบถูกลงไปเยอะมากครับแต่ว่าวันหนึ่งคุณจะกดได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบคุณอาจจะกดสักสิบ roll เสียแค่แปดสิบทองก็คือประมาณแปดร้อยเหรียญเงินเพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งทองต่อสิบเงินครับแล้วที่เหลืออีกห้าสิบ roll คุณก็ค่อยกดสดโดยใช้ตั๋วเอาอีกสามสิบแล้วก็อีกยี่สิบคุณกดสดคุณก็จะไม่เจ็บปวดมากนักมั้งก็หวังว่าตัว limited ทุกๆรอบน้องจะมาละกันตัวตั๋วก็หวังว่าตอน limited ทุกรอบเราจะสามารถประหยัดได้แบบนี้โดยการที่มีแพ็คมาแบบนี้กันละกันครับส่วนตัวตั๋วสามารถเก็บข้ามตู้ได้นะครับไม่ต้องห่วงถ้าข้ามไม่ได้ผมเจ็บเป็นเพื่อนคุณแน่นอนแต่ยังไงมันข้ามได้แหละเชื่อผมในส่วนของแผ่น Impression เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเรื่องของอัตราต่างๆนานาฉะนั้นก็ copy paste ได้เลยสำหรับเรื่องของระบบนี้มาดูเรื่องของตัวละครกันบ้างครับหลักๆเนี่ยน้องจะเน้นที่การใช้ skill และการกดชาร์จโจมตีจากการแปลงร่างครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง skill ครับสำหรับเรื่องของ skill เพื่อให้คุณสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายเนาะหลักๆการทำงานของน้องจะอยู่ที่การใช้แปลงร่างครับพอแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ยการใช้ skill กับการชาร์จโจมตีจะเป็น damage หลักของเราแทนการโจมตีปกติครับหลักๆเนี่ยอย่างที่คุณเห็นใน gameplay ที่ผมตีกับพี่หมูเลยนะครับการโจมตีปกติของเราจะทำการโจมตีศัตรูรัวๆครับพอเราทำการโจมตีศัตรูรัวๆไปเนี่ยมันจะมีการเก็บหลอดพลังงานขึ้นมาทำให้เราสามารถกด R เพื่อแปลงร่างได้ส่วนคนที่เล่นในมือถือก็ปุ่มท้ายสุดนะครับขวามือนะซึ่งวิธีการเก็บให้ดีที่สุดคือคุณจะต้องให้ตัวลูกศร cursor เป็นสีเหลืองเหมือนในจอที่คุณเห็นเลยที่ผมกำลังเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวก็คือคุณตีใกล้เกินไปครับไม่เหมาะสมให้ถอยออกมาห่างกว่าเดิมนิดหนึ่งครับโดยการโจมตีปกติของน้องจะยังไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ก่อนที่คุณจะทำการแปลงร่างครับและการใช้ skill ทั้งสอง skill ไม่ว่าจะเป็น skill Q หรือว่า skill E เนี่ยจะไม่แรงและไม่ดีเท่าครับเดิมการใช้ skill Q ก่อนที่จะเข้าโหมดแปลงร่างเนี่ยการทำงานก็คือจะทำ damage แค่ปั้งเดียวแล้วก็จบไปเลยส่วนการใช้ skill E จะต้องยืนชาร์จอยู่อย่างนั้นทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งเสี่ยงทีนส์มากๆครับแต่เมื่อคุณแปลงร่างในการจุดระเบิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะสามารถใช้ท่าพิเศษได้ก็คือกดชาร์จโจมตีครับการแปลงร่างเนี่ยคุณจะต้องกดสองครั้งครับครั้งที่หนึ่งจะยิงกระสุนไปหาศัตรูและทำให้คุณได้ stack สำหรับการชาร์จโจมตีซึ่งจะได้มาที่สอง stack นะครับและก็ต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อแปลงร่างครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเก็บเกจขึ้นมาได้ใหม่เร็วเพียงพอคุณก็ไม่จำเป็นต้องกด skill R ถึงสองครั้งครับคุณจะกดเพียงแค่ครั้งเดียวได้ในครั้งต่อๆไปซึ่งการกด R เนี้ยจะทำให้ combo เปลี่ยนไปแล้วครับมันจะมี combo ใช้งานแล้วผมจะแนะนำให้คุณกดใช้ skill Q ไปก่อนถ้ามี cooldown ครับแล้วค่อยกด skill E พร้อมกับชาร์จโจมตีครับเพราะว่าการกด skill E เนี่ยยังคงชาร์จเหมือนเดิมแต่ว่าคุณเคลื่อนที่ได้แล้วก็แรงขึ้นแต่ระหว่างนั้นคุณจะยืนเป็นไฟทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณกดชาร์จโจมตีไปด้วยเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้ไปด้วย พร้อมๆกันครับ combo หลักเราก็จะเล่นแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัว Q มันติด cooldown อยู่คุณก็กด skill ไปได้เลยนะครับหาจังหวะดีๆก่อนค่อยใช้งานด้วยเพราะว่าระหว่างนี้คุณ dash หลบได้ก็จริงแต่ถ้าคุณโดนขัดหรือคุณ dash หลบมันหยุดร่ายเลยยกเว้นการชาร์จโจมตีครับและมันจะมี damage อภิมหาโคตระพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับก็คือเมื่อคุณทำการใช้ skill R ก็คือแปลงร่างอยู่แล้วคุณสามารถทำ damage เก็บ gauge ได้เร็วเนี่ยซึ่งมันจะเป็น damage พิเศษครับมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้มันขึ้นปุ๊บให้คุณรีบกดไม่ว่าตอนนั้นคุณจะโดนมอนตีคุณจะเสียจังหวะมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณกดทันทีครับตรงนี้เป็น damage ก้อนใหญ่บาเริ่มเทิมครับวิธีการคุณไม่ต้องสนใจเดี๋ยวจะปวดหัวทำ combo ตามที่ผมแนะนำไปใช้ใช้กด skill E ต่อเมื่อคุณสามารถกดชาร์จโจมตีได้เพราะมี stack ในตอนที่คุณแปลงร่างไม่กดทิ้งขว้างนะครับเพราะว่าไม่งั้น damage มัน loss แน่นอนครับควรจะรอมันมาก่อนแล้วค่อยกดพร้อมกันพอคุณทำได้แบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวส่วนมากแล้วการแปลงร่างต่อระยะเวลากันสองครั้งเนี่ยคุณจะสามารถใช้ท่าไม้ตายแบบพิเศษได้หนึ่งครั้งครับโดยมากมักจะเป็นแบบนั้นซึ่งพอได้น้องมาเนี่ยก็ทำให้ผมสามารถจบพี่หมูได้แบบง่ายดายมาก easy จบไปได้ที่เวลาสองนาทียี่สิบเอ็ดครับผมก็เล่นไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็เพิ่งได้ตัววันนี้เพิ่งมาเปิดกาชาตอนห้าทุ่มเองครับแต่ไอพี่หมูเนี่ยมันก็ไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตอนผมเล่นผมก็ใช้ตัว เอส อาร์ ผ่านได้นะซึ่งผมก็จะมีรายการที่เรียกว่าร่างมืดกำลังจะขึ้นนะครับจริงๆผมทำมาหลายเกมมาละก็คือเราจะเข้า ไอ ดี คุณไปเล่นให้คุณฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์ถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่ผ่านเราจะผ่านให้เพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านไอตัวกิจกรรมอันเนี้ยคุณจะได้เงิน สองพัน ครับก็คือไอเงินที่มาเปิดกาชานั่นแหละครับถ้าเทียบเป็นทองก็อยู่ประมาณสองร้อยทองครับถ้าเกิดว่าเราเทียบ currency เดียวๆกันสรุปให้อีกทีนึงนะครับทัตสึมากิคุณทำการโจมตีปกติรัวๆไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับมีเท้ามาคุณก็หลบเท้าพยายามเล่นระยะกลางให้สังเกตที่ cursor ว่ามันเป็นสีเหลืองตีไปเรื่อยๆจนแปลงร่างได้ถ้าแปลงร่างได้แล้วเมื่อไหร่ skill R กดซ้ำได้ก็กดไปเลยครับแค่นั้นเองและก็พยายามใช้ skill Q ก่อน skill E เสมอและเราจะไม่ใช้การชาร์จโจมตีเลยในตอนที่อยู่ในโหมดแปลงร่างยกเว้นเพียงแค่เฉพาะตอนที่เราใช้ skill E อยู่เท่านั้นซึ่งยังไงมันทันกันอยู่แล้วครับคุณผมลองแล้วยังไงก็ทันครับเพื่อให้ damage เราไม่ loss และคุณจะสามารถทำเวลาได้เร็วครับก็ขอให้ทุกคนเล่นแล้วมีความสุขและกันสำหรับทัตสึมากินะครับที่แนะนำว่าคุณควรเปิดตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายเล่นระยะกลางทำให้คุณสามารถฝึกที่จะหลบศัตรูได้ง่ายขึ้นครับถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นตัวระยะใกล้มันจะหลบศัตรูได้ยากเพราะว่าคุณอาจจะมองท่าไม่ได้เพราะว่าตัวเราใกล้ monster ไงแล้วมอนเกมนี้มันตัวใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าคุณหลบคุณจำท่า monster จนเซียนแล้วเนี่ยไอ้พวกตัวระยะใกล้ที่สามารถ parry ได้มี skill หลบเป็นพิเศษที่ไม่ได้ใช้ stamina ในการ dash เนี่ยจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายกว่าได้อันนี้ก็แล้วแต่คนละกันนะครับแต่ผมมองว่าเป็นตัว starter ที่เล่นง่ายมากๆครับและไอ้บอสอีกตัวหนึ่งก็คือตัวราชาโบราณเนี่ยคุณก็สามารถที่จะผ่านมันได้แบบไม่ยากเย็นนักครับเพราะว่าตัวเนี้ยคุณถ้าเล่นระยะกลางแล้วคุณไปอยู่หลังๆมอนตลอดมันผ่านง่ายอยู่แล้วครับถ้าคุณอยากได้ Guide ก็บอกบอกกันมาแล้วกันเดี๋ยวผมมาทำ Guide ให้ครับผมมองว่าตัวเนี้ยแม่งง่ายกว่าหมูเยอะเลยครับสุดท้ายถ้าเล่นไม่ผ่านก็อย่าลืมแวะมาหาผมใน stream ที่ชื่อ stream ว่าร่างมืดของ One Punch Man ได้เลยนะครับและถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด sub นะ